กลับมายืนอยู่หน้าตู้เสื้อผ้าเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ผมไปตะลุยเมืองหลวงลูกหนังมา เจ็ดวันหกคืนวันนี้ศึกพรีเมียร์ลีกกลับมาเตะกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคืนนี้เตะเป็นคู่สุดท้ายเที่ยงคืนครึ่งจะกลับไปเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับทีมที่มาแรงในช่วงแรกๆและตอนนี้ดูเหมือนจะทองลอกเป็นที่เรียบร้อยอย่าง Nottingham Forest นะครับคู่แรกเนี่ยเดี๋ยวต้องเช็คข่าวดีๆนะเพราะเมื่อวานนี้มีข่าวว่าพายุเข้านะครับพายุเข้าฝั่งตะวันออกของประเทศอังกฤษนะครับเป็นพายุเฮอริเคนด้วยตอนผมกลับมาเนี่ยก็ฝนตกหนักฝนตกชุกนะครับแล้วก็ฝนตกแรงผิดปกติก็มีความเป็นไปได้ที่เกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้อาจจะต้องเลื่อนทีมตามอย่างเชลซีและก็อาร์เซนอลซึ่งมีคิวแข่งพร้อมกันพรุ่งนี้นะครับส่วนแมนซิตี้แข่งคู่สี่ทุ่มไปเยือนคริสตัลพาเลซบอกเลยนะฮะเกมยากเพราะว่าทีมที่แมนซิตี้แพ้ทางก็คือคริสตัลพาเลซนี่แหละดูเหมือนไม่น่าจะมีอะไรเป็นทีมระดับกลางๆตารางเป็นทีมแบบเหมือนเหมือนแบบกึ่งๆดิ้นรนหนีตกชั้นแต่เจอกับทีมเรือใบสีฟ้าทีไรเนี่ยลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลามีปัญหาตลอดนะครับว่าแล้วไปที่คู่ที่ผมอยากจะเอา มาพูดนะครับเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นเกมที่ห้า จากการทำงานของรูเบน อาโมริมในฐานะกุนซือปีศาจแดงนะครับเมื่อกลางสัปดาห์แพ้เป็นครั้งแรกเรียบร้อยแล้วนะไปเยือนเอมิเรตสเตเดียมไปเจอทีเด็ดลูกเตะมุมผมดูภาพช้านะทีเด็ดลูกเตะมุมของอาร์เซนอลเนี่ย เป็นป้องกันยากจริงๆนะครับไม่ว่าจะเปิดมาเสาแรกไม่ว่าจะเปิดลึกไปเสาสอง คือฝ่ายป้องกันทีมที่ป้องกันเนี่ยโอ้โหแม่ง คือกูจะป้องกันยังไงคืออาร์เซนอลเขาจะเอา ผู้เล่นเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก คนนะครับ ไปยืน เสาสองก่อน สมมติถ้าได้เตะมุมไม่ว่าจะทางซ้ายหรือทางขวา นะครับเขาจะเอาผู้เล่น ห้าหก คนเนี่ย ไปยืนอยู่ทางเสาไกล แล้วจังหวะที่กำลังจะเตะมุมเข้ามานะฮะผู้เล่นไอ้ไอ้ที่ยืนอยู่ตรงเสาไกล ห้าหก คนเนี่ยมันจะวิ่งวิ่งวิ่งนะฮะวิ่งแวบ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 มาที่เสาแรกมั่งมีคนคาอยู่เสาสองมั่งวิ่งมาตรงกลางมั่งซึ่งมันเดาไม่ได้มันคาดไม่ได้ว่าใครมันจะโฉบมาเสาแรกนะฮะใครโฉบจะมาโฉบเอาบอลที่เสาแรกใครจะรอบอล จะขึ้นเทคตัวที่เสาสองใครจะมาบ่งตรงกลางประตู เราจะเห็นภาพช้าเนี่ยแฮร์รี่แม็กไกวร์แม่งยืนแบบยืนจังก้ากลางแขนยืนกลางแขนเนี่ยละพยายามจะกันผู้เล่น นะฮะของทีมไอ้ปืนใหญ่ปรากฏ แม็กไกวร์จะทำอะไรก็ทำไม่ถูกครั้นจะไปตามประกบแบบตัวต่อตัวแบบเป็นเป็นเงาอ่ะอ่าเขาไปไหนไปด้วยแม่งก็วุ่นวายอีกแม่งก็จะแบบโอ้โหมันจะมันจะแบบมันจะโอลหม่านนะฮะนึกออกไหมสมมติถ้าเราไปประกบตัวต่อตัวเขาวิ่งไปไหนเราไปด้วยแล้วเรามองมองบอลไม่ทันมันก็จะยิ่งแบบคลุกคลิกคลุกคลัก ตะกุกตะกากไปหมดเพราะฉะนั้นนะครับโอ้โหเห็นเมื่อกลางสัปดาห์แล้วก็ต้องยอมรับนะว่า ทีมไอ้ปืนใหญ่เขาเล่นลูกเตะมุมได้ฉมังจริงๆเกมที่ห้าของรูเบน อโมริมก็น่าจะยังเป็นการลองทีมต่อไปเรื่อยๆนะครับเกมนี้มีข่าวดีคือผู้เล่นอย่างลิซันโดมาติเนสนะครับแล้วก็เจ้าหนูคอบบี้เมนู จะพ้นโทษแบนกลับมาอีกครั้งหนึ่งหมายความว่า จะได้เล่นแน่ๆนะครับเพราะว่าโดนแบนมาเมื่อกลางสัปดาห์ผมเชื่อว่ารูเบน อโมริมจะให้ ลิซันโดมาติเนสเนี่ยยืนเป็นปราการหลังทางซ้ายนะครับแล้วก็คอบบี้เมนูน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับว่าแล้วเนี่ยนะตรง ตำแหน่งสามเซนเตอร์แบ็กอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่านอกจากลิซันโดมาติเนสเจ้าของสมญาคนหั่นเนื้อหรือ The Butcher จะกลับมาแล้วนะฮะอีกคนที่สามารถลงตัวจริงได้เลยตั้งแต่ต้นเกมก็คือเลนี่โยโรนะฮะปราการหลังดาวรุ่งพุ่งกระฉูดซึ่งเกมล่าสุดเมื่อกลางสัปดาห์เนี่ยได้ลงเล่นเป็นครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกในฐานะตัวสำรองเป็นที่เรียบร้อยมีโอกาสนะครับที่ รูเบน อโมริมจะจัด แผงหลังสามนะจัดหลังสามเนี่ยโดยให้เดลิกยืนเป็น ปราการหลังตัวกลางทางซ้ายก็เป็น ลิซานโด มาร์ติเนสทางขวาเป็นเลนี่โยโร เล่าแล้วถามว่า นุแซมัสราวีล่ะก็นี่นี่ไงฮะ จะได้ไปอยู่ทางซ้ายไปเล่นเป็นวิงซ้ายเป็นวิงแบ็กซ้ายแทนที่ เดียโก้ดาโลซึ่งตั้งแต่อโมริมมาคุมทีมเนี่ย ดาโลได้ลงตัวจริงตลอดนะครับยังไม่ยังไม่ถูก drop เลยเพราะฉะนั้น มีโอกาสสูงที่เกมนี้ดาโลจะถูก drop บ้างแล้วก็ทางซ้ายลองลองนะครับให้มัสราวีเนี่ยขยับจากตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กขวาไปเล่นเป็นวิงแบ็กซ้ายส่วนวิงแบ็กขวาก็เป็นอามัดดิยาโลนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดนับตั้งแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเปลี่ยนกุนซือใหม่เป็นรูเบนอโมริมเกมที่แล้วเห็นไหมฮะเอาอามัดไปวางตูดอยู่บนมานั่งสำรองทางขวาใช้ดาโลเกมรุกทางขวานี่แม่งตีบตันไปเลยนะครับแทบจะไม่มี พิษสงอะไรเลยทางขวาเพราะฉะนั้นนะครับน่าจะใช้ อามัดเดียโลเล่นเป็นวิงแบ็กขวาคุกคามเกมรับของ Nottingham Forest ได้ส่วนคู่กลางในเมื่อไอ้หนูเมนูมันกลับมาแล้วก็ให้มันลงตัวจริงนะครับส่วนจะคู่ใครก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ทั้งมานูเอลอูกาเต้แล้วก็ทั้งกาเซมิโร่อย่าลืมนะฮะสี่เกมที่ผ่านมาเนี่ย เปลี่ยนคู่กลางตลอดยังไม่เคยใช้คู่กลางที่ซ้ำคู่เดิมเลยนะครับตั้งแต่เกมแรกที่เสมออิปสวิชทาวน์เกมนั้นเนี่ยใช้คริสเตียนเอริกเซนกับกาเซมิโร่หลังจากนั้นก็มาใช้เอาบรูโน่แฟร์นันนะฮะเกมกับโบโดกลิมกับบรูโน่แฟร์นันเนี่ยเรามาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางหรือเกมล่าสุดก็ใช้อูกาเต้กับบรูโน่แฟร์นันเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเกมที่ถล่มเอเวอร์ตันเนี่ยใช้อ่าคอบบี้เมนูกับกาเซมิโร่ มีโอกาสเปลี่ยนนะครับอีกคู่หนึ่งก็อาจจะเป็นเมนูคู่กับอูกาเต้หรือเมนูคู่กับกาเซมิโร่เพื่อที่จะขยับบรูโน่แฟร์นันนะฮะเอาอีตาหนวดเนี่ย ขึ้นไปเล่นเป็นตัวรุกนะเอาเอาขึ้นไปเล่นเป็นตัวรุกอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็มีโอกาสที่อีกคนหนึ่งจะได้ลงสนาม <laughs> น่าจะเป็น โอ้ยพูดไม่ถูกอ่ะนัดที่แล้วไอ้แรดฟอร์ดก็ทำตัวน่าผิดหวัง ไอ้กานาโชแม่งก็ เห็นแล้วก็หงุดหงิดงุนง่านส่วนเมสันเมาส์เกมที่แล้วได้ลงเล่นเป็นตัวจริง ก็แสดงให้เห็นนะถึงความมุ่งมั่นทุ่มเทวิ่งไล่บี้วิ่งไล่เพลสนะฮะขยันขันแข็งแต่เวลาได้บอลเอาตรงๆไม่มีเหี้ยอะไรเลยมันทำอะไรไม่ได้เวลาได้บอลมันไม่ได้มี เขาเรียกว่าแหมมันไม่ได้มี มันไม่ได้สร้างความคุกคามสร้างความระทมกระบาลให้กับคู่แข่งเลยได้บอลก็แค่จับจ่ายปกติธรรมดาซึ่งใครๆก็เล่นได้เพียงแต่ว่าเหมาะกับเกมที่เป็นรองเอาเมสันเมาส์เนี่ยมาวิ่งไล่บทไล่บี้คู่แข่งสุดท้ายนะฮะก็มีแต่แรงถูกเปลี่ยนตัวออกไปจนได้นะอ่ะก็ หนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นบรูโน่แฟร์นันด์มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับอีกหนึ่งก็เลือกเอาระหว่าง เมสันเมาส์ มาคัสแรชฟอร์ดอเลฮันโดกานาโชโอเกือบลืม อาจารย์ดู โจชัวเซิร์กซี่ก็มีโอกาสที่จะลงเล่นในตำแหน่งนี้หรือไม่ก็อาจจะถูกไปจับเล่นเป็นอ่าถูกจับไปเล่นเป็นหน้าเป้า นะฮะแย่งตำแหน่งกับรัตมุสฮอยลุนเอา <laughs> ขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึง คอมันแห้งนะ Nottingham Forest นะครับ ช่วงสิบนัดแรกเนี่ยโอ้โหสร้างความฮือฮา บุกไป ถลกหนังพวกพี่ๆเขาถึงถิ่น แล้วก็แพ้แค่เกมเดียวจากสิบเกมแรก ทะยานขึ้นไปอยู่อันดับสามของตารางมีลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่สี่เกมล่าสุดดูเหมือนจะทองลอกเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ Nottingham Forest สี่เกมล่าสุดแพ้ไปสามชนะแค่นัดเดียวแบบหืดจับ นะครับเกมนี้มาเยือน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดฟอเรสต์เนี่ยสถิติเจอกับแมนยู ต้องบอกเลยว่าห่วยแตกมาก แพ้ติดต่อกันมาเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเจ็ดเกมแล้วนะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะแล้วก็เจอกันทุกรายการเนี่ยฟอเรสต์มักจะ มักจะเป็นฝ่าย แพ้นะมักจะเป็นฝ่ายที่พลาดท่าพ่ายแพ้คือเป็นอีกทีมหนึ่งที่แมนยูมักจะเจอกันแล้วเนี่ยมักจะกินนิ่มกินดิบแบบไม่ต้องต้มไม่ต้องนึ่งไม่ต้องหุงไม่ต้องปิ้งไม่ต้องย่างไอ้สัตว์ <laughs> กินดิบๆนะเจอฟอเรสต์เนี่ยกินดิบๆไม่ว่าฟอเรสต์จะแรงมาจากไหนแมนยูมักจะเอาชนะได้ไม่มีปัญหาฤดูกาลที่แล้วนะครับก็เฉือนเอาชนะไปสามประตูต่อสองแต่อืมนี่แต่อีกออกตัวไอ้บูก็เออไอ้สัตว์ออกตัวมีปัญหาอะไรไหมล่ะนะก็ไม่ไม่ออกตัวจะให้จะให้ขี้โม้จะให้แบบโอ้โหทำมันแบบพยองอะไรเงี้ยไม่ได้ ต้องถ่อมตัวไว้นะฮะวิจารณ์บอลเนี่ย วิจารณ์ทีมที่ตัวเองเชียร์เนี่ยมึงจะไปกากันมึงจะทำโอหังไม่ได้ นะครับก็ดูแล้ว แมนยูของรูเบนอโมริมก็ยังต้องลองทีมกันต่อไป นะครับอาจจะชนะแบบเบียดเบียดชนะแบบหืดขึ้นคอชนะแบบเฉียดฉิวนะฮะชนะแบบหวุดหวิด ไม่ถึงกับขาดลอยไม่ถึงกับแบบโอ้โหถล่มทลายเหมือน เหมือนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ที่ผ่านมาที่เจอกับเอเวอร์ตันที่ผมไม่ดูอ่ะอันนั้นยิงแบบ ยิงแบบลืมบ้านเลขที่เลยล่อไปสี่ดอกเน้นๆ นะแต่ฟอเรสต์เนี่ยเขาก็เล่นเกมรับกันได้ดี เห็นตัวอย่างจากที่เขาเล่นกับ พวกพี่ๆนะฮะที่แอนฟินเนี่ย เขามีบีบมีเล่นหนักมีถอยลงไปปิดพื้นที่นะครับถอยลงไปตั้งเกมรับแบบรถบัสอุดประตูเนี่ยแน่นหนาเพราะฉะนั้นเนี่ย นูโนเอสปริโตซานโตเขาเป็นกุนซือที่ มีฝีมือนะครับทำการบ้านมาแล้วก็สามารถปรับกลยุทธ์ใช้เหลี่ยมเล่ต่อกรกับทีมใหญ่ได้ดี ผมมองว่าแมนยูรูเบนอโมริมจำเป็นต้องลองทีมไปเรื่อยๆนะครับอาจจะดูมีติดติดขัดขัดตรงจุดนั้นจุดนี้นะมีขาดตกบกพร่องอยู่ นะครับ ได้เปรียบเสียงเชียร์ได้เปรียบสภาพแวดล้อมเล่นในบ้านคุณภาพตัวผู้เล่นดีกว่า นะครับแต่คงไม่ไม่ถึงกับเอาชนะผู้มาเยือนอย่างเจ้าป่าแบบง่ายๆต่อให้ชนะ ก็ชนะแบบหืดขึ้นคอแต่ถ้าไม่ชนะก็ <laughs> ตัวใครตัวมันครับ <laughs>